วันนี้ Nong Ae พาท่านผู้ชมมาอยู่นะคะ จังหวัดระยองพามาชมบ้านสวนสวยๆสไตล์นอร์ดิกนะคะ วิวเขาล้อมรอบแล้วก็อยู่ในสวนทุเรียนค่ะท่านผู้ชม เราเข้าไปรับชมด้านในกันเลย กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ Nong Ae คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก่อนอื่นเลย Nong Ae ต้องกราบขอบคุณนะคะพี่เอ๋ด้วยนะคะ ซึ่งสวยและก็ใจดีมากๆ ให้เรานะถ่ายบ้านเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่รับชม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะบอกคำเดียวว่าสวยครบจบมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่เขาบอกว่าเขาซื้อที่ดินเนี่ยนะคะสามไร่ท่านผู้ชมตั้งแต่ถนนเลยนะคะ ถึงสวน ถึงสระนะถึงสระน้ำสามไร่ ในราคาสี่ล้านห้าค่ะท่านผู้ชมสี่ล้านห้าบาทห้าแสนบาทนะคะมองว่าแพงแต่หนูว่าไม่แพงนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ได้ตัวบ้านด้วยนะคะ ตัวบ้านเนี่ยงบก่อสร้างที่เจ็ดแสนบาทค่ะท่านผู้ชม และได้อะไรไหมคะ เจ้าของที่ดินนะคะ มีปลูกนะคะ ต้นทุเรียนให้ด้วยเห็นไหมคะท่านผู้ชม ปลูกพร้อมวางระบบให้หมดเลยนะคะ อยากได้สระขุดสระให้นะคะ แถมได้ต้นองุ่นด้วยนะคะท่านผู้ชมนะและโดมนะคะ เจ้าของที่ก็จัดเตรียมให้หมดเลย ถือว่าดีมากๆ กับรายละเอียด Nong Ae ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งเจ้าของที่ด้วยเนาะที่ให้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เอด้วยกับแฟนพี่เขาด้วยนะคะ ที่ให้เราถ่ายเพื่อเป็นไอเดีย เรามาดูกันสิคะว่าหน้ากว้างของบ้านมีขนาดเท่าไหร่นะคะ พื้นที่เรารู้แล้วว่าสามไร่ ตั้งแต่ถนนยันสระนะคะสามไร่ แต่ตัวบ้านซึ่งมีหน้ากว้างนะคะสไตล์นอร์ดิกเนี่ยมีหน้าบ้านกว้างเนี่ย แปดจุดห้า ค่ะท่านผู้ชม ยาวลึกนะคะอยู่ที่ แปด ค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะทั้งหมดนะอยู่ที่ หกสิบแปด ตารางเมตร หลายๆท่านบอกว่าอยากได้บ้านแบบนี้เลยนะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์นะท่านผู้ชมนะสไตล์นอร์ดิก พูดถึง เจ็ดแสน บาทนะไม่ถูกไม่แพงเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าประกอบไปด้วยสองห้องนอนนะ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง มีระเบียงพร้อมดาดฟ้า หลายๆท่านบอกอยากได้มากเลยที่มีห้องนอนชั้นลอยด้านบน ซึ่งวิวดีนะคะวิวดีตอนนี้ถือว่าเป็นอากาศที่ดีนะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ แต่ช่วงกลางวันก็จะร้อนแบบนี้ท่านผู้ชม เราเข้าไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปรับชมด้านในกันนะคะ หลังคาเนี่ยของทรงสไตล์นอร์ดิกเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ สีดำโทนบ้าน ตรงขอบนะคะ จะโชว์ด้วยสีขาวและตัดด้วยนะคะ สีเทาเข้มนะคะ ส่วนบริเวณนะคะชายคานะคะ ถึงตัวบ้านเลยเนี่ยตัดด้วยสีขาวนะคะ ด้านนี้นะคะ แบ่งเป็นชั้นเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เป็นระเบียง อ่า อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เราถ่ายเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากได้บ้านสไตล์นี้ลองทำดูค่ะนะอ่ะห้องระเบียงเนี่ยมีขนาดกว้างท่านผู้ชมอยู่ที่สามนะคะ แล้วก็ยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหก ค่ะ ถือว่ากว้างมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้เป็นไม้พื้นนะคะ วาง แล้วก็ตีขอบบัวนะคะ ด้วยสีขาวด้วยนะคะ โทนบ้านเป็นสีเทาเข้มสลับนะคะ เทาอ่อนด้วยค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ เราเข้าไปดูบริเวณในตัวบ้านกันดีกว่า ถือว่าสวยนะ แล้วก็โอ่งโถงสูงมากๆเลยนะคะสำหรับตัวบ้านเป็นกระจกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นฝ้านะคะ แต่ทาสีเป็นลายไม้ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้มีไฟโชว์ถึงสองดวงเลยนะคะ ส่วนชายชานพักนะคะ มีขนาดกว้างเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ที่หนึ่ง ยาวนะคะ อยู่ที่ สามจุดเก้า ค่ะ ปูนะคะ ไม้เหมือนระเบียงเลยไป ส่วนกระจกนะคะ ก็เป็นมาตรฐานเลยค่ะ สั่งตัดนะคะ ทั้งหลังเนาะอ่าน้องเอกก็ไม่ได้วัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรคูณสองเมตรค่ะท่านผู้ชม มาเข้ามาในตัวบ้านค่ะ บริเวณในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นปูด้วยนะคะ ไม้ลามิเนตนะคะ ลายไม้เนาะ อ่าซึ่งรับดีมากๆเลย โทนห้องโถงมีขนาดกว้างเนี่ย สามจุดเก้า ค่ะ ยาวที่ สามจุดแปด ตีมอบสีขาว โทนสีบ้านเป็นสีขาวนะคะ อ่ามีตู้คอน sumer นะคะ มีแอร์ แล้วก็มีหน้าต่างเนี่ย หนึ่ง สอง สามบานค่ะ โอ่งโถงจริงๆนะคะสำหรับตัวบ้านนะคะ แล้วก็มีชั้นลอยนะคะสำหรับนอนด้านบนด้วย อ่าปลั๊กใช้งาน หนึ่ง จุดนะคะท่านผู้ชม สอง จุด สาม จุด สาม จุดค่ะนะ ส่วนด้านนี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เป็นบริเวณห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็เป็นประตูไม้นะคะ ตัดด้วยสีดำเข้มนะคะ ห้องนอนเนี่ยมีขนาดสามนะคะจุดเก้านะคะ คูณ สามจุดแปด ถือว่าเป็นห้องนอนที่กว้างใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็โทนสีเป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ ซึ่งสวย หน้าต่างเนี่ยมีสองบานค่ะท่านผู้ชม มีบานใหญ่แล้วก็บานเล็กด้วยนะคะ เป็นบานกระทุ้งค่ะสำหรับสั่งตัด ส่วนด้านนี้นะคะ ที่จะพาท่านผู้ชมมารับชมก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเป็นขอบวงกบนะคะทาด้วยสีขาว ประตูเป็น ยู พี วี ซี ค่ะท่านผู้ชมนะ สีขาวเหมือนกัน นี่จ้า ห้องน้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องเอ๋จะพาเข้ามารับชม ห้องน้ำมีขนาด หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็ยาวที่ สอง เมตรค่ะท่านผู้ชม ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้า มีพัดลมนะคะ ระบายอากาศด้วย แล้วตัวระบายอากาศด้วยนะคะ ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้า มีสายต่อมาสำหรับเครื่องทำอุ่นด้วยนะคะ มีฝักบัว stop valve ชักโครกอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็กระจก นี่ค่ะสายน้ำดีนะสายน้ำดี ท่อ พี แท็บ ฉีดชำระนะคะวันนี้เราก็บอกรายละเอียดครบถ้วนมากๆเลยนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องน้ำค่ะส่วนด้านบนเดี๋ยว Nong Ae จะพาขึ้นไปรับชมนะคะ อ่า Nong Ae จะพาขึ้นไปรับชม ชั้นสองชั้นสองก็มีบันไดขึ้นนะคะความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะท่านผู้ชมเป็นบันไดไม้นะคะถือว่าเป็นไม้ที่หนานะท่านผู้ชมนั้นหนาสักประมาณสิบ สิบเซนอ่ะ อ่า มีชานพักนะคะอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับขึ้นชั้นสอง ขึ้นกันมาเลยค่ะเหล็กนะคะทาเป็นสีดำนะคะซึ่งรับนะคะกับบรรยากาศด้านบนได้ดีมากๆมีหน้าต่างเนี่ยสำหรับผักด้วยนะคะสองบานก่อนที่เราจะขึ้น นะทำให้แบบลมเย็นแล้วก็ลมเข้าวิวดีนะคะส่วนพี่เขาสวยมากมีทั้งต้นทุเรียนมีทั้งบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็มีทั้งสวนองุ่นนะคะถือว่า เก็บเกี่ยวได้ดีเลยจริงๆมีระเบียงนะคะ ตอนขึ้นมานะคะก็อยู่ที่หกสิบเซนค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาบริเวณเนี่ย ห้องใต้ดินนะคะเขาเรียกว่าห้องใต้หลังคานะคะขออภัยห้องใต้หลังคานะคะอย่างนี้ก็ถือว่าสวยมากนะคะวิวดีแต่เป็นห้องที่ขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชมนะมีบริเวณทางขึ้นเนี่ยอ่าแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนอนที่สองค่ะท่านผู้ชมมีขนาดกว้างอยู่ที่สามเมตรค่ะ ยาวสุดเลยนะคะอยู่ที่สี่เมตร มีหน้าต่างตัวนี้เป็นปิดโชว์นะคะ เป็นสไตล์แบบว่านอร์ดิกมินิมอลเลยนะคะเป็นการโชว์ผสมผสานนะคะหน้าต่างได้ลงตัวมากๆทำฝ้านะคะเป็นทรงแบบจั่วด้วยนะคะไฟเป็น แอล อี ดี นะฝั่งฝ้ามีทั้งหมดอยู่สี่จุดค่ะท่านผู้ชม ปลั๊กใช้งานเนี่ยหนึ่งนะคะสอง สองจุดค่ะแล้วก็มีสายสำหรับต่อคืออ๋อมีแอร์ด้วยนะถือว่ารายละเอียดของห้องดีมากๆส่วนไม้เนี่ยเป็น เป็นกระเบื้องยางนะคะท่านผู้ชมนะกระเบื้องยาง ไซส์เนี่ยหน้าแปดนะคะแล้วก็ยาวที่หนึ่งเมตรค่ะท่านผู้ชมลายไม้สวยมากๆเลยนะคะเป็นไม้ออกเหมือนลายไม้สักอ่อนๆนะอีกไฮไลท์หนึ่งนะของตัวบ้าน Nong Ae จะพาเข้าไปดูนะคะ ชั้นลอยข้างบนนะคะเป็นชั้นดาดฟ้าค่ะไปค่ะ มาค่ะหลังจากที่เราลงมาจากชั้นบนแล้วนะคะชั้น เราก็จะพาท่านผู้ชมมาถึงบริเวณของดาดฟ้าด้านบนค่ะมีชานพักด้านด้านหลังด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะมีขนาดกว้างเนี่ยของอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรแล้วก็ยาวนะคะอยู่ที่แปดเมตรเลยแปดเมตรห้าสิบ ถือกว้างและยาวมากส่วนชั้นสองนะคะทางเดินบันไดเนี่ยขึ้นไปนะคะท่านผู้ชม มีขนาดกว้างถึงหกสิบเซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะคะเดินสบายเพราะว่าเป็นบันไดตรงนะเดินสบายไม่ต้องห่วงเลยเรื่องตกด้วยนะคะเพราะเขามีราวกันตกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า สำหรับด้านบนนะคะเป็นปั่นล้อมนะคะธรรมชาติเลย นะของตัวของระเบียงดาดฟ้าค่ะ นี่แล้วก็มีการตกพร้อมนะคะตัวนี้ เป็นเหล็กฉีกนะคะแล้วก็ผสมกับเหล็กกันตกความสูงอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเซนค่ะท่านผู้ชม ของระเบียงอ่ะเรามาถึงดาดฟ้ากันเลยทีเดียวดาดฟ้ามีขนาดกว้างยาวอยู่ที่สี่คูณสี่ค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชม ถือว่ารายละเอียดของงานน่ะสวยงามมากนะคะเหมาะกับเป็นบ้านพักนะคะตากอากาศเลยนะคะสำหรับแบบบ้านสวนนะคะชิลๆพักผ่อนนะคะแล้วก็อนาคตอาจจะเปิดเป็นแบบ ท่องเที่ยวก็ได้เชิงเกษตรก็ได้เพราะมีทั้งสวนทุเรียนมีทั้งสวนองุ่น มีทั้งบ่อนะคะน้ำก็เก็บมาใช้ได้อีกด้วยนะคะส่วนระบบน้ำเนี่ยหนูสอบถามเจ้าของมาเบื้องต้นนะคะเจ้าของที่เขาก็บอกว่าเป็นระบบ timer เปิดปิดได้ตรงเวลานะคะ เนาะแล้วก็ใช้ระบบของ อ่าเนี่ยค่ะ มีระบบน้ำคือวางให้ครบเลย เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมดีกว่าค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Nong Ae กับน้องบูมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กับให้กับพวกเราเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ